กลายเป็นคนตกงาน3เดือนค่ะเป็นหนี้บัตรเครดิต5้าใบทำมาที่6เดือนกำไร1 8 0 0 0 0ล้านกบาทค่ะค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่อพี่นวลน,นะคะอายุ32มสิบสอปีค่ะนวลเป็นสาวโรงงานค่ะเป็นพนักง,งานสัญญาจ้างจ้างทุก3เดือน5เดือน6เดือนพอครบสัญญาจ้างนะคะเขาก็จะให้เราออกนวลเป็นพนักง,งานสัญญาจ้างมาทั้งหมด13ปี รายได้เริ่มต้นจาก9,000บาท1 3ปีเพิ่มขึ้นมาเป็น1 3 5 0 0บาทปัญหาที่เกิดขึ้นที่ทําให้นวนต้องออกจากงานเพราะว่ารอบนี้นวนไม่ได้ต่อสัญญาจ้างตอนนั้นเป็นเหมือนแบบโรคระบาดโควิดอะเป็นช่วงที่โรงงานคัดพนักง,งานออกแล้วเราเป็นพนักง,งานสัญญาจ้างด้วยก็เลยไม่ได้ค่าจ้างออกก็คือออกเฉยอะค่ะกลายเป็นคนตกงาน3เดือนเสียใจมากอะเป็นหนี้บัตรเครดิต5า้าใบ แล้วแบบมันเครียดแล้วเราเป็นหนี้เยอะเราก็มีลูกมีค่าใช้ใจ่ายแล้วก็ต้องส่งกลับบ้านหนูสมัครงานมากกว่า30มสิบทีไม่มีใครเรียกหนูสัมภาษณ์งานเลยก็จริงๆแล้วนะคะนวานสมัครแอปดอบลิสมาแล้ว1ปีแต่ว่าไม่ทําตอนนั้นที่นวานไม่ทำเพราะว่านวานก็ยังเป็นพนักงานสัญญาจ้างกลัวไม่เคยทําออนไลน์ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงหาแต่ความคิดที่ทําให้ตัวเองไม่ทาดอบลิสเป็นเพียงตัวเลือกสุดท้ายที่ไม่ได้อยากทําแต่บังคับให้ต้องทํา ตอนที่ทําเดือนแรกนะคะไม่รู้เรื่องอะไรเลยได้มา8ปดหม้าตอนแรกก็ยังไม่เชื่ออีกนะว่าได้เงินจริงเพราะยังไม่ได้ถอนไงพอเงินไหลออกมาจากตู้นี่คือเงินก้อนแรกทั้งชีวิตใสไปสอปีชีวิตเปลี่ยนปดนี้เลยตอนนี้นะคะน้หวานทํามาที่6เดือนพอดีเลยค่ะได้รับกําไรจากดอกเบี้ยน้าหนึ่งล้านแปมื่นกบาทค่ะ ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะนวนขอขอบคุณบอสขอบคุณ Bot. อบอสที่บอสให้ความรู้ต่างๆนานาเลยนห้หวนเริ่มต้นจากศูนย์จนทําให้หนูเนี่ยเลี้ยงครอบครัวได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่จาเป็นต้องกลัวเพราะถ้าเรายังเป็นคนเดิมอยู่คิดแบบเดิมรายได้เหมือนเดิมและที่สําคัญนะคะทั้งชีวิตหนูไม่เคยหาเงินได้มากขนาดนี้คือขอบคุณทุกสิ่งอย่างอะที่ทําให้หนูรู้จักบอสกุมภาแล้วก็ได้ไดไดรู้จักกับแอปพลิเคชันนองดิ